ถ่ายไปเรื่อยได้ยี่สิบนาที ไปเจอกันอุบลขึ้น ลูกค้ามักเขากับมัก ขี่ขึ้นรถแล้วเนี่ย <laughs>
คือสิบกว่าตะกี้ว่าได้ย่านเหรอ
เออ
เขาเบิดไปแล้ว
โอ้หาว่า
เราบ่ลงครับ
<laughs>
ลงเบิดไปแล้ว
โอ้ วิทย์พอดี
เลยเหรอ
วิทย์พอดีว่ะ ขาคู่หรือขาเดียวครับ
ขาเดียวเลยครับขาเดียวตั้งเลย
หันหัวไปหันหัวทางไหน
ครับอาจารย์ โอเคเดี๋ยวจัดการมัน
หาแกงสีเล่นวะ ฮะ เอามัดก่อนไหมเนาะ ไขคว้างไว้มาเนี่ย
ไปเฮ็ดหยัง
เอาจากเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปหอด
ว้ายวิ่งหาดอกเสียมเลย
เห็นวะ
แม่น
ฟังแขนวะ
แท้เชื่อรถน่ะ
โอ้ได้สั่ง สั่งใจดี
เสียมันนี่
เอาพี่วะบ่เฮือบ่พี่วะ
แม่นะบ่บ่นี่
มัดเลยบ่ครับ
มันเลยครับ
บ่เกี่ยวมาอย่างกันมา มันคือรวมเลยล่ะ
โอ้ยยังครับเดี๋ยวเอาใส่นี่กันพอเลย
รถขั้นเดียวหนึ่งมัดปัญญางเนาะ
ครับ
เอาเจอกันปลายทางอุบลราชธานีบ้านประดุกว่าท่าน
เลยตัวเมืองอีกวะ
เส้นรอบเมืองเข้าไปเนี่ยเขาออก ออกสายไป เอามันขึ้นรวมเนี่ย
ฮะ
รวมเลยนี่แนวนี่
ไหนครับ
ไปได้ไปได้ไหม
เสียมรถเสียมรถพ่อ
ฮะ
เสียมรถน่ะ
เดี๋ยว อีกได้ไหมเนาะ
ก็เสียกันดิ มีลมบ่มีลม
เจ้าบ่บอกเลยสร้างว่าเจ้าผมเอาไปส่งดูแล้วเจ้าก็ต้องเถียงผม
บ่บ่ฮู้บ้านเด้ทางบน
เดี๋ยวผมจะพาไปหรอก ไป
เอา
เอาโอเค
โอเค
ไป